ใหม่ดาวิกาตอบกลับดราม่าหน้าฝรั่งผอมเกินในซีรีส์แม่หยัว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีข่าวจากวงการบันเทิงมาฝากกันค่ะ หลังจากที่ซีรีส์พีเรียดฟอร์มยักษ์อย่างแม่หยัว The Empress of Ayutthaya ออกอากาศไปได้ไม่นาน ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงบทบาทของนางเอกสาวอย่างใหม่ดาวิกา ที่รับบทเป็นท้าวศรีสุดาจันทร์อย่างมาก หลายคนชื่นชมในความสวยและความสามารถของใหม่ แต่ก็มีบางส่วนที่มองว่ารูปลักษณ์ของใหม่ไม่เหมาะกับบทบาทในยุคสมัยนั้น เนื่องจากมีรูปหน้าที่ฝรั่งเกินไป และรูปร่างที่ผอมเกินไปจนไม่เข้ากับภาพลักษณ์ของหญิงไทยในอดีต ล่าสุดค่ะ ใหม่ดาวิกาก็ได้ออกมาตอบโต้ประเด็นดังกล่าว ผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัว โดยเธอขอให้แฟนคลับใจเย็นๆ และอย่าไปต่อว่าคนที่วิจารณ์ เพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น แต่เธอก็อยากให้ทุกคนโฟกัสไปที่ความรัก และความกำลังใจที่มีให้กันมากกว่า นอกจากนี้ใหม่ยังเผยว่า เธอได้เพิ่มน้ำหนักขึ้น 5 กิโลกรัมแล้ว และขอให้ทุกคนเปิดใจรับชมซีรีส์อย่างสนุกสนาน โดยไม่ต้องไปติดอยู่กับประเด็นเรื่องรูปลักษณ์ของเธอ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแสดงให้เห็นว่าความคิดเห็นในโลกออนไลน์นั้น ควรใช้วิจารณญาณและให้เกียรติซึ่งกันและกัน การที่ใหม่ดาวิกาออกมาตอบโต้ด้วยความใจเย็นและความเข้าใจทำให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของเธอ แล้วก็ยังเป็นตัวอย่างที่ดีในการรับมือกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ และเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ เห็นด้วยกับการที่ใหม่ออกมาตอบโต้ในลักษณะนี้หรือไม่ และคิดว่าเราควรจะให้กำลังใจนักแสดงอย่างไรบ้าง เพื่อให้พวกเขาสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ มาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราเพื่ออัปเดตข่าวสารดาราคนโปรดของคุณได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ